สวัสดีครับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนเมษายน 2568 นะครับ ดาวศุกร์เมื่อตำแหน่งเป็นมหาอุดงานสังคมจะเด่น ได้รับการยอมรับมีรายได้จากการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ของที่มันเสียหายจะก่อให้เกิดรายได้เช่นการรีโนเวทกิจการให้เช่า กิจการการซ่อมหรือบำรุง เดือนเมษายนนี้นะครับเป็นช่วงเวลาโดดเด่นของชาวลัคนาราศีเมษนะครับโดยเฉพาะเรื่องงานและเรื่องเงินนะครับแต่ในขณะเดียวกันให้ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพเป็นพิเศษมาดูแนวโน้มกันแต่ละด้านกันนะครับ ด้านการงานนะครับ มีกฎเกณฑ์ของงานใหม่ หมายถึงว่าการได้ย้ายหรือการไปพบโปรเจกต์ใหญ่หรือโครงการใหม่ที่เดินหน้าอย่างจริงจังจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะครับได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ยังไม่พอนะครับผู้ใหญ่จะเปิดโอกาสให้แสดงถึงฝีมือและความสามารถ งานที่เกี่ยวกับความรู้การให้ความรู้การบริหารและการให้คำปรึกษาจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับมีเกณฑ์การย้ายงานหรือโยกย้าย ไปรับตำแหน่งใหม่ที่สร้างชื่อเสียงสร้างเกียรติยศให้กับตัวเองนะครับพูดและการสื่อสารมีผลต่อความสำเร็จต้องระวังคำพูดที่ดีนะครับเพราะอาจนำไปสู่โอกาสที่สำคัญหรืออุปสรรคได้ นะต้องการเสริมในเรื่องของทางการงานนะครับก็คือแนะนำให้ไปไหว้พระพิฆเนศหรือพระตรีมูรตินะครับเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลและความสำเร็จ การเงินนะครับ ชาวราศีเมษ ดาวพฤหัสบดีนะครับสถิตภพการเงินส่งผลให้การเงินมีความมั่นคงขึ้น ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่มีเกณฑ์การได้รับเงินจากการทำงานโครงการใหม่ๆหรือรายได้เสริมที่ลงทุนไว้ อันนี้ก็จะก่อให้เกิดรายได้ที่เข้ามานะครับ และมีโอกาสได้รับเงินจากมรดกการลงทุนหรือผลตอบแทนที่รอคอย รายได้จากงานที่เกี่ยวข้องกับความรู้การสอนหรือคำปรึกษาควรบริหารการเงินอย่างรอบคอบนะครับเพราะโอกาสทางการเงินที่เข้ามาเนี่ยมาพร้อมกับภาระที่ต้องจัดการดาวพฤหัสนะครับ ได้เป็นเกษตรสลับเรือนกับดาวศุกร์ ซึ่งดาวศุกร์เป็นเจ้าของทางด้านการเงินงานนี้มีแต่ได้กับได้ครับเพราะอะไรครับ ทางการเงินของชาวราศีเมษ นะครับ ดาวประจำดาวเจ้าเรือนที่คือดาวศุกร์ ครับสถิตที่ภพวินาศนะครับ และดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศสถิตภพการเงินของชาวราศีเมษเท่ากับว่าเขาสลับเรือนกันให้คุณแก่กันครับอย่างที่ผมบอกจะมีรายได้จากการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเช่นการรีโนเวทตึกเก่าๆให้เขาเช่า ก็จะเป็นช่องทางสร้างรายได้อย่างมั่นคง มีโอกาสสำเร็จ มีโครงการใหม่ๆจะมี เกณฑ์ได้รับเงินจากมรดกหรือผลตอบแทนจากการลงทุนหรือผลตอบแทนจากการลงทุนที่เราเคยลงทุนไว้แล้วช่วงนี้จะเป็นการออกดอกออกผลนะครับ รายได้ที่เกี่ยวกับการให้ความรู้การสอนหรือการให้คำปรึกษาเนี่ยอันนี้ก็จะเด่นเป็นพิเศษส่วนในเรื่องของความรักนะครับ ควรให้ความสำคัญในเรื่องการสื่อสารนะครับเพราะอาจจะมีปัญหาในเรื่องการสื่อสารกับคนที่เรารักได้เพราะคำพูดเนี่ยจะมีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์มีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากคู่ครอง ในด้านการงานและการเงินด้วยนะคนโสดนะครับ มีโอกาสพบคนรักจากการทำงานและเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงด้วย ปัญหาสุขภาพที่ต้องระวังนะครับระวังปัญหาเรื่องเกี่ยวกับทางเดินหายใจนะครับช่วงนี้ปอดอาจจะอ่อนแออาการไอภูมิแพ้โดยเฉพาะหากอยู่ในพื้นที่ที่มีฝุ่นควันหรือมลภาวะสูง ระวังเรื่องระบบการย่อยอาหาร ควรเลี่ยงอาหารสุกๆดิบๆนะครับเพราะอาจจะก่อให้เกิดปัญหาในเรื่องของกรดไหลย้อนได้ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการท้องร่วงเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นมาแล้วจะมีโอกาสอาจจะเข้าโรงพยาบาลได้นะครับ ข้อแนะนำนะครับใช้โอกาสนี้ครับให้เต็มที่กับเรื่องของงานและก็โครงการใหม่ๆที่เข้ามาการดูดวงนะครับเป็นการนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เราวางกรอบไว้ในเมื่อดวงมันเปิดแล้วดวงมันดีแล้วเราก็ต้องลุกขึ้นเพื่อจะก้าวต่อไปได้ยังไงขอฝากไปด้วยนะครับกับชาวลัคนาราศีเมษครับประจำเดือนเมษายนครับ